ไก่มี
ไปทำไมวะ
นี่นะ จากกรมบังคับคดี ข้ามถนนมา
นี่ไก่แล้วเดี๋ยวข้างหลังปิ๊ก
โอ้นี่ จะเจอบ้านติดโซลาร์เซลล์ทั้งหลัง แล้วก็จะเจอสะพาน แล้วก็เดินขึ้นสะพาน
ปุ๊บเจอบ้านสีครับ
เนี่ยเดินขึ้นสะพาน
ไม่เห็น
ขึ้นสะพานคลองชักพระ
เห็นยังบ้านสี
อ๋อที่สีขาวๆนี่เหรอ
เออว่ะสีขาวนั่นน่ะเออขาวนั่นน่ะ
เห็นเนี้ยบ้าน หลังสีฟ้าฟ้าสิ
สีขาว ขาวฟ้า
หลังนี้ ตรงนี้เป็นคลอง สะพานข้ามคลองชักพระ มีประตูน้ำ แล้วก็ลงสะพาน เนี่ยถนนชัยพฤกษ์ มีร้านขายวัสดุก่อสร้างอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ ที่จอดรถ
ต้องเข้าที่จอด
ถ้าจะจอดก็จอดตรงนี้ เข้าตรงนี้ใช่ไหม
เออ จริงๆมันถ้าข้างหลัง แต่เราทำได้
ระวังหัวนะตรงประตูอ่ะ
ไม่ต้องแล้วมันไม่ต้องใช้แล้วเดินอ้อมนู่น อ่ะ ปิดไป ไม่ไปคอยจะมาเอา เสียงดังอย่าง ของคอยเขากินด้วย นั่น ไข่เป็นซ้ำ
เนี่ย เห็นกรมบังคับคดีอยู่แค่ตรงนี้เอง
เห็นยัง บ้านตี นั่นไง
หลังนี้นะฮะหลังนี้
ทางนี้เข้าทางนี้
อย่างนี้แหละ
หลังนี้นะฮะ
ศาลเจ้าแม่ทับทิม
เนี่ยอยู่ห่างจากกรมบังคับคดีแค่นี้เองฮะ หลังนี้นะฮะ
ใช่เข้าบ้านไง บอกให้มาดูบ้านถามว่าไม่ได้อะไรวะไม่ได้อะไร
อันนี้ทางเข้าฮะทางเข้าเป็นอย่างนี้
แต่ยังไม่เปิดกล้อง นี่คือเจบางอ้อเจอบางอ้อได้ไหม ไปดูบ้านบางอ้อ เอากล้องน้ำมากิน
อะไรวะ
นี่ไง บ้านสี
ถึงแล้วครับ
อ๋อนี่ตัดทิ้งเหรอ
ตีกว้างขึ้นไง บ้านตีเสร็จแล้ว แต่มันต้องทำภูเขาเอาเอง อันแอน เปิดละ
เท่านั้น
นี่มิเตอร์น้ำนะฮะ
บ้านเลขที่อะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
มิเตอร์
ที่อะไรวะขออีกทีมัน
บ้านเลขที่อะไรฮะ
ไม่รู้ ป้ายหาย
มีโซลาร์เซลล์นะหน้าบ้าน ใครติดให้อ่ะ
นะนี่ของเขาของหมู่บ้าน
ติดให้ เนี่ย เข้ามาแล้วฮะในบ้าน
เด็กประตูเขาทำให้เรียบร้อย
อุ้ยมันคมอ่ะ
ไม่คม
เดินระวังนะ
คมเหรอคมไหมไม่คม
คมนี่
เป็นรางไง อันนี้เขาปิดประตู
น่าจะหาอะไรปิดหน่อย
อันนี้ก็ปิดประตูละ เนี่ย ไม้ไปสิ
สงสัยอย่าบ้านเลขที่เดิมนี่คือ 2/1
132 นั่นจะ132
แต่ตอนนี้ไม่รู้เบอร์อะไรละ
ก็เบอร์นี้แหละ
อ้าวแล้วไม่มีกุญแจคาอยู่ที่ประตูล่ะ
ไม่เขาไอตีไงเขาไม่ได้ออกไอตีไม่ได้เก็บ ไง ไง
เป็นบ้านชั้นหนึ่งนะครับชั้นเดียวแต่มีดาดฟ้า
ลูกบิดไม่ค่อยดีเลย
เป็นบ้านหนึ่งชั้นแบบมีดาดฟ้า เป็นบ้านไม้
ลูกบิดออกมาอีกทีซื้อลูกบิดไอ้ก๊อกเกิน
ไหน ที่มึงบอกโดนเฉาะตรงไหน เป็นประตูตรงนี้ มันข้ามแล้วโดนเฉาะตรงนี้
มีเหล็กดัด ครอบบานเกล็ดเอาไว้
อืม อ่ะ
ปลอดภัย
ห้องนี้โอเคเสร็จ
นี่หลังบ้าน หลังบ้านเป็น ทำเป็นครัวกับห้องน้ำได้
อืม
ไม่ดูเหรอก็ไม่รู้ดิทำเสร็จแล้วอ่ะ
นี่ไง
นี่นะห้องน้ำ
ลูกบิดประตู
มีชักโครก มีเครื่องทำน้ำอุ่น
อืม
ฝักบัว แล้วก็มีก๊อกอีก2อัน แต่ทำไมยังไม่มีอ่างล้างมือล่ะ
ยุงมันบินอยู่ตรงที่มึง
ไม่ได้ทำอ่างล้างมือเหรอ
มียุง
ตีมันไม่เอา จ้างให้ทำก็ไม่เอาก็งกเองช่วยไม่ได้จ้างเขาทำ1,500นะบอกไว้ก่อน
ไม่เอา ทำไมไม่ทำอ่างล้างมือล่ะ นี่ก็ด้านข้างนะ
บอกไปบอกไอ้ตีแล้วมึงตีหัวช่างมัน
ข้างๆมีม้าหินอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นอะไรงง
นี่ไง ไอ้โยมก็ถ่ายรูปอยู่
มีห้องครัวนะห้องครัว
ครัวที่ไหนไม่มีห้องนอนนะคะเนี่ย
ไม่นี่ห้องนอน นี่ห้องนอน
อ๋อนี่ห้องนอนนะ
ครัวตรงไหนอ่ะตรงโถส้วมเลย
เออห้องเล็กไงเนี่ย
แล้วจะทำครัวตรงไหนอ่ะ
ก็ต้องนอกไง
นะ พื้นที่น่าจะประมาณสัก16ตารางเมตรวา
ถ้าพวกกดลง
ถึงบอกว่า
จบตามวิ่งเลย
วิ่งเลย
ปั๊มน้ำ
นี่ไง ไม่ใช่ กดไม่ลงนะเนี่ย
นี่จะโกยตีซื้อโบน่าแบบถูก
ลองกดเด็ก อย่างเงี้ยขี้ไม่ลง เห็นไหมน้ำมันไม่พลุ่ง ลง ตรงลง
ลง
ไม่เลย ไม่ลงไม่ลง
พอได้พอได้
ไม่ลง
ลง วันนั้นที่เต็มเลยตรงเนี้ย
มันที่เป็นเรือ
เออ
มีแท้งน้ำนะแท้งน้ำ มีแท้งน้ำ รับประกัน15ปี
ดูดิ
แล้วก็มีปั๊มน้ำ ยี่ห้อฮิตาชิ
อืม
รับประกัน10ปี
อืม อ่ะดูห้องนี้
นี่คือห้องหลังบ้านนะฮะ แล้วแต่จะใช้นะเป็นห้องนอนหรือห้องครัว
อืม อืม
มาดูในบ้านกัน
นี่เขาไม่ได้กวาดสีต้องมาถูเอง
ปูกระเบื้องอย่างดีนะฮะลายหินอ่อน กระเบื้องลายหินอ่อน เป็น น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นแบบ living room นะเป็นห้องรับแขก
อืม
ตรงนี้นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
ห้องนอนเหรอวะเนี่ย
ห้องนอนห้องนอนเล็ก
นี่ อันนี้ฝาอะไรเนี่ย
ฝาเปิดตกปลา
ตกปลานี่ตกปลา
นี่ตรงนี้จับปลาได้นะฮะ
นี่ห้องน้ำเหรอวะ
นี่หน้าต่างนี่หน้าต่าง
ห้องน้ำ ห้องน้ำในตัว
มีหน้าต่าง
เนี่ย นี่ห้องนี่จะโคกปลาอยู่นี่
ห้องนอนนี้นี่ มีห้องน้ำนะมีชักโครกอยู่
ก็เผื่อเด็กไงเด็ก
นอนได้
อืม
นี่ฮะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อไฮเออร์
อืม
นะฮะ
ห้องเด็กค่ะ
มีก๊อกซักล้าง
มี อะไรหมด ดูเด็ก
ฝาประตูห้องน้ำเป็นรูปปลาโลมา
มันต้องมีแอร์พัดลมเนื้อร้อน
นะ เป็น living room และ living room และห้องนอน
ทั้งหมดมีกี่ห้อง
นี่ก็เป็น living room เหมือนกัน
ตัวเขียวไม่มี
สรุปมีห้องนอนอยู่2ห้องนะฮะ หลังบ้านห้องกับข้างหน้าบ้านห้อง แล้วก็ living room 2ห้อง
บ้านสีถ่ายไว้
นะดูมาเอาไว้ดู
โอเค
ประตูก็เข้าได้2ทางนะฮะ
เออแล้วกุญแจตัวนี้สีไม่ได้ซื้อตัวเองด้วย
นอกจากทางเข้าเมื่อกี้ก็มีทางเข้าตรงนี้
เดียวเอง
แล้วก็เชื่อมกันตรงนี้
ล็อกไม่มีตัวล็อก
มีไฟหน้าบ้าน มีไฟโซลาร์เซลล์
มันที่ล็อกเก็บไว้
และที่มองเห็นคือที่จอดรถ
ตอนนี้
นี่นะ2ห้องน้ำ2ห้องน้ำ2ห้องนอน2 living room
ได้ล็อกมาซ้อนเอา ตัวนี้มันไม่มีกุญแจ
ประตูก็เป็นลักษณะบานเลื่อนนะฮะเพราะว่า มันแคบนิดนึงเลยต้องใช้วิธีเป็นเลื่อนเอา
ละเอียดย่างแหม
พื้นปูสวยงาม
ปืนนี่สวย
พื้นปูเป็นลายหินอ่อนนะฮะ แล้ว
โอ้ยตอนยกมานี่โอ้โหยังมี
ก็เพดานสูงเนี่ยเพดานสูง
เยอะอะไรบ้านเก๋
เออการสูง
ก็ลบทิ้งไง ตีสูงขึ้นเลย ตอนแรกเดี๋ยวไม่รู้ไม่เลิกกูมึงรู้ไปเลย
หน้าต่างเยอะเห็นไหมฮะหน้าต่างเยอะ
บ้านนี้มันลมไม่โกงเลย
หน้าต่าง5บานนะ
อืม
แต่ถ้าจะอยู่ก็ต้องติดมุ้งลวดเพิ่มนิดนึงไม่งั้นยุงเข้า
ไม่ใช่ไง
มีหน้าต่างแต่ไม่มีมุ้งลวดมันก็เปิดไม่ได้นะ
ก็ใช่ไง
<laughs> เพราะว่ายุงมันจะเข้านะ
อืม
แล้วทำไม เอามุ้งลวดอยู่ข้างในอ่ะ
กรงเหล็กไง
มุ้ง
ดันออกให้ดันออก
ก็ต้องหามุ้งลวดนะฮะมาใส่
อืม
นี่คือชั้นล่าง ชั้นล่าง1 living room 2 living room
เออ
แล้วก็2ห้องนอนแต่เป็นห้องนอนขนาดเล็กนะ มีห้องน้ำอยู่2ห้อง มีแท้งน้ำมีปั๊มให้ แล้วก็เดี๋ยวไปดูชั้นบนกัน ชั้นบนนะนี่ชั้นบน
อืม
ก็ทำเป็นลักษณะดาดฟ้า
เอาไปแบบนี้แหละเดี๋ยวก็ตีทีเดียว
เป็นลักษณะดาดฟ้า
เราทำบ้านสี นะ
ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้น
นี่คือถ้าทำความสะอาดแล้วรอยตีนขึ้นอีกแล้วเรา
ข้างบนเป็น
ตามมาดูดิดูขึ้นไปดิ
เมทัลชีต กันความร้อน นี่คือดาดฟ้า
ขึ้นไปดิ อืม ขึ้นเลย แต่ก็ต้องมาหาตัวเองเลย
จะสูงเด่นเป็นสง่า เมื่อเทียบกับบ้านหลังข้างๆ ห่างจากถนนใหญ่นิดเดียวเอง ถนนใหญ่ก็คือตรงนี้ถนนใหญ่
แต่แม่งทำไมช่างไม่เก็บอะไรให้เรียบร้อยเลยวะแม่ง
ถนนใหญ่
ให้มึง
อยู่ตรงนี้ถนนใหญ่
เอาแต่มันรีบไปมั้ง
ห่างถนนใหญ่นิดเดียว นะ
มีนกตายด้วยว่ะ ไอ้เหี้ยแมวคาบนกกิน แม่ง
ก็
มีนก
ข้างบนก็
เป็นไง
นี่ไงไม่กวาดให้มึงกวาด
เอาไว้นั่งกินข้าวได้
เจ๊กูทำอะไร
จับคานก
นี่ปีกนี่
ปีกนกคอนก
ปัดทิ้งดิปัดทิ้ง
ทิ้งไหน
ทิ้งไปไหน
มันก็ปล่อยไว้เงี้ยไม่ต้องทำก็ได้
มันให้กินจัดการเอง ไม่ใช่บ้านกู
มันไม่มีถังขยะไม่มีอะไรเลย
ไม่มีถังขยะมีถุง
จะทิ้งให้มันเหรอจะทิ้งมัน
เนี่ยนี่คือโซนหน้าบ้าน
เราถุงมา
นี่คือหลังคาที่เป็นห้
ให้กูทำให้กูไปทิ้งที่ไหน
องรับแขกหน้าบ้าน
ที่ว่าข้างนอก
นี่
ข้างนอก
จากตรงนี้ก็จะมองที่เดินเข้ามาเห็นไหมฮะ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้คือเดินมาจากทางนี้
มีก๊อกน้ำด้วยว่ะ
เดินมาทางนี้
จะล้างมือล้างได้
นะ
นี่คือตกบ้าน
แล้วก็
สีมอง
เข้าประตูเล็ก
เสร็จแล้ว บ้านเสร็จแล้วนกมันมากิน
ๆมาทางนู้น
มันเหนียวเหนียววะ
สีไง
ยังไม่แห้งเหรอ
แห้งแล้วอันนี้คือกันชื้นอีกทีหนึ่ง ปูนซีเมนต์ไง
เหนียวเหนียว
นี่นะ
ฝนตก
ก็ฝนตกไง
เป็นบ้านหนึ่งหลังเป็นบ้านชั้นเดียวแต่มีดาดฟ้า เป็นบ้านชั้นเดียวมีดาดฟ้า
เอามากินบุฟเฟ่ได้
กินหมูกระทะ
เอามานั่งกินหมูกระทะได้ฮะ
กินหมูกระทะข้างบน
ที่จอดรถว่างนะฮะแต่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม เพราะเจ้าของที่เขารับฝากรถ ดาดฟ้านะดาดฟ้า
โซลาร์เซลล์
ดาดฟ้าดาดฟ้า
ตอนแรกตีมันจะติดโซลาร์เซลล์ไปมาตีเปลี่ยนใจเพราะให้เขาจ้างไงมันก็เลยไม่ติด
ไม่ได้อยู่เองนี่
แต่เหมือนเหนียวเหนียวเนาะ
บนดาดฟ้ามีก๊อกน้ำให้อันหนึ่ง
ไม่หรอกฝนตก ไม่หรอกฝนมันตกนี่ไงพอตกปุ๊บมันเลยเหนียวเลย
นี่ ดาดฟ้ามีก๊อกน้ำให้อันหนึ่ง
เนี่ยตีมันด่า
เออรอยตีนเต็มเลยว่ะ
เอารอยตีนใครเนี่ย
ปิงไง
เหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวฝนตกมาก็หายมั้ง
หายปะ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าเดี๋ยว
ไปดีกว่า
ท่อมีอยู่สี่มุม
3 4
เนี่ย
ถ้าบอกผมไม่เอามุมนู้นกับมุมนี้วะ
วันนี้คือวันที่10 เมษายน
แต่ตรงนี้มันจ่อมีน้ำ
ไม่ก็บอกทำไมไม่เขาบอกเอาลงข้างล่างนู่นเลย
2567 10 เมษายน 2567 เวลา 5 โมงเย็น
น้ำไม่หรอ ฝนสาดไหมไม่เข้าโอเค
นะฮะดาดฟ้าเป็นเมทัลชีตแบบมีฉนวนกันความร้อน ขนาดชั้นดาดฟ้ายังปูหินอ่อนอย่างสวยงามนะฮะ
นี่พื้นที่บางอ้อไง ถ้ามาประมาณ80 บาทเอง
ยงจะขึ้นไหมเนี่ยยงมาดูไม่ดูเลย
ย้อนไม่ขึ้นเลย นี่
เหมาะสำหรับคนที่ชอบปาร์ตี้นะปาร์ตี้จะมีที่
ยกถ่ายรูปดิ
นั่งดิ้งแดงดังอยู่บนดาดฟ้านะฮะ หรือชอบชมดาวก็ได้ฮะดูดาวเนี่ย
กลางปุ๊บดูดาวได้
ลานโล่งๆเลยนะเนี่ย
ต้นไม้เยอะอากาศแจ่มใส
ลานชมดาว
อากาศดี มีต้นไม้เยอะ
มีลานชมดาว วันนี้วันที่ 10 เมษายน 2567 เวลาประมาณ 5 โมงเย็น นะฮะวันนี้มาดูบ้านตีกัน
บอก
นี่ก็ไม้เชอร่านะ ไอ้ที่ทำฝ้าเนี่ยไม้เชอร่า
ยังไม่ทันไรเลยนี่จะพังอยู่แล้ว
มัน อย่าเปิดอย่าเปิด มันคือแบบ
ยังใช้ดีอยู่ฮะ นี่อยู่ในวิดีโอนะอย่าพูดสิ แล้วเราเปิดทำไมอ่ะ
จะเปิดทำไม เออเปิดไป
เปิดให้ฝุ่นเข้าทำไม นี่
ล็อกยังไงวะ
อยู่ในวิดีโอนะ
ล็อกยังไงวะ
เดี๋ยวตีมาดูนะ
ล็อกไม่ได้
ไม่ต้องล็อกไม่เป็นไร ไม่ต้องล็อกเขาไม่ได้ทำให้มีล็อก
ตลกดี ตลกว่ะ
เขาไม่ได้ทำแบบมีล็อก
เดี๋ยวบอกว่าความราคาเรื่องอะไร
ตลกเนาะ ไม่ตลก
เฮ้ยมันต้องมีตัวนี้อีกตัวสิ
ไม่รู้
ล็อกต้องล็อกตรงนี้ เนี่ยตัวล็อกอยู่ไหนเนี่ย จริงๆตรงนี้ต้องเป็น
อ่ะ
เนี่ยตรงนี้ต้องเป็นตัวล็อกนะ
ก็มันถังอ่ะ
มันหัก
เออ
อ๋อมันเลยล็อกไม่ได้
ใช่
แต่ไม่เป็นไรอ่ะมันมีเหล็กดัดอยู่
ฝนตก
มันมีเหล็กดัดอยู่
สีเขียว
มันเป็นไอ้นั่นไว้กันเสริมปูนกันเสริม พอฝนตกพื้นเหนียวเลย
บนดาดฟ้าเราก็มีปลั๊กไฟให้นะ สองปลั๊ก
ใช่
แล้วก็มีสวิตช์ไฟ
มันล้างพื้นไง
2 จุด มีตรงนี้จุดหนึ่ง
จริงๆมันไม่น่าเยอะอย่างนี้มั้งน่าจะฝนตกอะไรหามันเลยเยอะเลย
มีตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็นอกบ้านอีกจุดหนึ่งนะฮะตรงนี้หลอดไฟ
สกปรกเลย
นี่ฮะหลอดไฟ
เปิดไฟดิ
เปิดติดไหมติดนะ มีแสงสว่าง บนดาดฟ้าอยู่2จุดนะฮะ ข้างในกับข้างนอก
ทำไมสวิตช์มันสับปะ
ไม่ต้องกลัวมืด
ข้างล่าง ไอ้ตัวเนี้ยข้างบนล่าง
เหรอ เหรอ
นี่ก็ข้างบ้านนะข้างบ้าน ข้างบ้าน
อ๋อสวิตช์ไฟแสบอ่ะ บอกเอ๊ะบ้านสีเสร็จแล้ว มีคลองตกแต่ง
ทำเลดี เดินทางสะดวก ตรงนู้นจะเห็นนะครับว่ามีคลองอยู่ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะมีคลองอยู่
อืม
เนี่ยตรงนี้คือคลองนะฮะคลองชักพระ
ตรงนี้บอกให้มึงทำบ้านมึง
คลองชักพระนะฮะ
หัวมึงเหรอวะ
สะพานคลองชักพระอยู่ตรงนี้
พูดจริงไง
อะไรมันปิดได้วะ
คลองชักพระนะฮะ
ยังบอก ยังบอกมึงทำไม่มีบ้านกู
คลองชักพระ นี่ท่อนี่รางท่อระบายน้ำบ้านเรานะฮะ นี่นะฮะ วางท่อระบายน้ำไว้แล้วนะฮะตรงนี้ มีเรียบร้อย นะฮะ แต่หลังคาข้างบ้านจะเก่านิดหนึ่ง
นี่คือการมาเที่ยวบ้านตี ไม่เป็นไร
โอ้มันเดิม
ไม่มันไม่จริงมันไม่เนิบฝนมันตกไงเพราะมันยังไม่แห้งไง
นี่หลังคาข้างบ้านนะ
แต่ถ้าไม่มี
มีบ้านหลังนี้ดูดีหน่อย
นะเอาเลย
บ้านหลังนี้ดูดีหน่อย
นี่
นะฮะ
บ้านปั๊บก็โอเค
อยู่ใกล้คลองเลยนะ สะพานข้ามคลองชักพระใกล้ๆกรมบังคับคดี
เป็นความที่สั่งการ ใช้ได้
อืม
ก็ให้เขาทำดิ
ให้เขาทำไง
ดูการนี้นะป๊าป๊าใช้ได้
มีไม้กวาดหนึ่งอันนะฮะบนดาดฟ้า
ใช้ได้ทุกอย่างแหละที่เขาทำแหละ แต่เขาจะทำแค่ เพราะกูอ่ะ
เพื่อนบ้านเราฝั่งนี้สวยนะฮะ
บอกมึงจะทิ้งบอกมึงไม่ต้องออกเดี๋ยวกูจัดการเองแต่บ้านตีมันเสร็จให้เงินเป็นขาวไง บอกกูก็เติมกันทั้งปี มันปุ๊บปุ๊บเดินโยก
อ่ะไป เปเตอร์
เนี่ยเวลามีปาร์ตี้ตอนเตอร์ดึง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 บ้านโยกชิบหายบ้านถล่ม
สั่งหมูกระทะมากินเลย
บ้านกว้างเลยยงบอก
เราลงบันไดแล้วนะ
เอ้ยแต่งแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม
จะฝุ่น
อ่ะไล่ปิด
ลงบันไดฮะ
ประตูหน้าต่างเสียอย่างเดียวแม่งคือกิ๊กกิ๊กกิ๊กก๊อกไปหน่อย
ปิดให้เรียบร้อย
ปิดไฟด้วยปิดไฟ ลงบันไดนะลงบันได
ประตูเลื่อนกิ๊กก๊อก ไป แล้วไม่ปิดไง
ลงมาปุ๊บก็จะเจอห้องนอนกับห้องน้ำนะฮะ
เดี๋ยวนี้
ส่วนหลังบ้าน และตรงนี้ก็ เป็น living room ที่ต่อกับห้องนอนนะ ข้างหน้าคือห้องนอนนะ ห้องนอน ที่มีห้องน้ำในตัว นะฮะ แล้วก็ living room โซนด้านหน้า มีประตูเข้าออกทั้งซ้ายและขวา นะฮะ living room โซนด้านหน้ามีประตูออกทั้งซ้ายและขวา ด้านซ้ายเป็น บานเลื่อนนะฮะ ด้านซ้ายเป็นบานเลื่อน ด้านขวาเป็นประตูผลัก แล้วก็มีหน้าต่าง5บาน
กุญแจที่ถืออยู่เองนะไม่เกี่ยวกับกู ไม่อยากยุ่งวุ่นวาย นะ
ยังเก็บไว้นะเออ
ไม่ไม่เก็บเอง
เห็นที่ล้างมือแล้วบ้างนะ
ต้องท่วมไง
ไม่มี ไม่มี
เนอะ
ไม่มีอ่างล้างมือ
จริงๆอะมี
ไม่มีนะ
จริงๆอะมี
มีแต่ก๊อก
จริงๆอะมีแต่ตีผมไม่ซื้ออ่างกูเหรอแค่500 1,000ซื้อไปเถอะ1,000 1,000สองอ่างแล้วก็อีหัวก๊อก
แล้วก็ทำนี่ไง
มันจะไปไฟยังไง
อะไรก๊อก
ปรากฏว่าตอนนี้คือไม่มีช่าง
นี่มีให้โกยแล้วเว้ย
ช่างไม่มีแล้ว
ไม่กวาดเดี๋ยวมึง
กลัว เออไม่ให้มันจัดการเอง
นี่นะฮะ
กับกูแล้ว
เราก็ไล่ปิดประตูมาเรื่อยๆนะฮะ ปิดประตูปิดไฟ
ที่สุด
ไปเดี๋ยวมันเก็บสักที ไม่ใช่
และอันนี้ต้องล็อกข้างในเปล่า
ล็อกอีก ไม่ต้องอันนี้เลื่อนเอา
แล้วล็อกยังไงอะล็อกเราล็อกบ้านเร็วล็อกบ้านจะออกแล้ว
ตู้ไฟอยู่ไหนอะ
ล็อกนี่ไง
อะไรนี่มันยังไม่ปิด
ไหนอยู่ไหน
ไอ้
ตู้ไฟอยู่ไหน
อยู่บ้านนี้
ปิดยังไม่ปิดนอกบ้าน
ตู้ ตู้ไฟ
ปิดแล้ว
ยัง ตรงนี้ยังไม่ปิด
นู่นอยู่นะ
ตรงนี้
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ นี่
ปิดบ้านแล้ว
ปิดยัง
ปิดแล้วปิดให้เรียบร้อยปิดให้เรียบร้อย
ปิดดิ อ่ะปิดปิด
ใช่
อืม อันนี้มันไฟสลับนี่หว่า
นี่ฮะ บ้านเลขที่ 132/1 น่าจะเป็นบ้านเลขที่ในอดีต
เข้าไปเด็ก
ไหนอ่ะ
เข้าไปเด็ก
อันนั้น
ไหนจิ๊บ
เนี่ย
เนี่ย
เนี่ย circuit อยู่เนี่ย
อืม
ยี่ห้อ Power Save
อืม
นะฮะ
แพงนะ2,000 บาทนะเนี่ย
ดูเร็ว ห้องนี้
ห้องตกปลา
มีตกปลาด้วยแต่ห้องน้ำ
ห้องตกปลา
มีเปิด
ไม่เปิดไม่เปิด ไม่เอา
นี่ฮะหน้าบ้านสุดก็จะมี ทางเดิน ทะลุซ้ายขวาได้ แล้วก็หน้าบ้านมี หลังคาสามเหลี่ยมอยู่นิดนึง เข้าออกได้สองทาง ช่องนี้หนึ่งช่อง
ก่อนหลังไปก่อนมาสเตอร์
แล้วก็ ช่องนี้อีกหนึ่งช่อง นะฮะ